กลับมาพบอีกครั้งนะคะอภัยภูเบศร Channel ค่ะ วันนี้นะคะมีสาระดีๆมาบอกค่ะ ในปัจจุบันนะคะ อากาศเอยมลภาวะเอยต่างๆทำให้ระบบทางเดินหายใจเราไม่ดีใช่ไหมคะ วันนี้มี4ท่าง่ายๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอดค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะท่าที่1นะคะท่าแรกหายใจแบบปากจูค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ หาเก้าอี้นั่ง ปลายเท้านะคะทิ้งลงบนพื้นสบายๆนะคะท่าแรกเริ่มกันเลยนะคะ หายใจเข้านับ 1 2 3 และหายใจออกทำปากจูนะคะพ่นลมหายใจออกช้าๆ นับ 1 2 3 นะคะทำพร้อมกันอีกครั้งนะคะ หายใจเข้าค่ะ1 2 3 และหายใจออกทำปากจูค่ะ 1 2 3 ทำพร้อมกันอีกครั้งนะคะ หายใจเข้าค่ะ 1 2 3 และหายใจออกพร้อมกันช้าๆนะคะ โดยพ่นลมหายใจแบบปากจูค่ะ 1 2 3 ค่ะท่านี้นะคะ ทุกคนสามารถทำตามได้สบายๆเลยนะคะ วันละ 5-10 ครั้ง วันละ 1-2 เซตนะคะ จะช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบปอดและทางเดินหายใจค่ะ เดี๋ยวไปดูท่าที่2กันเลยนะคะ ท่าที่2นะคะ เป็นท่าบริหารกระบังลมค่ะ ให้ทุกคนหาเก้าอี้นั่งสบายๆนะคะ ขาปล่อยถึงพื้นนะคะ เอามือสองข้างจับที่ท้องนะคะ บริเวณสะดือเนาะ เอาใจและความรู้สึกอยู่ที่ท้องนะคะ อยู่ที่ฝ่ามือด้วยเช่นกันค่ะ หายใจเข้าพร้อมกัน ปล่อยให้ท้องพองนะคะ ลึกๆ 1 2 3 และหายใจออกพร้อมกับเขม่าท้องเล็กน้อยนะคะ 1 2 3 4 ทำพร้อมกันอีกครั้งนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ เขม่าท้องด้วยนะคะ ในช่วงหายใจออก พร้อมกันอีกครั้งนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ท่านี้นะคะ จะเป็นท่าที่ช่วยในเรื่องของการบริหารกระบังลมค่ะ สามารถทำได้ 5-10 ครั้ง ทำวันละ 1-2 เซตนะคะ ช่วยในเรื่องของการบริหารกระบังลม ทำให้กระบังลมของเรายืดหยุ่นได้ดี ช่วยในเรื่องของการทำงานของปอดได้ดีเช่นกันค่ะ ท่าที่ 3 ชื่อว่าท่าชูหัดวาดแขนค่ะ ท่านี้เป็นท่าฤาษีดัดตนนะคะ เดี๋ยวทำพร้อมกันเลยนะคะ มือทั้งสองข้างนะคะ ท่านี้เป็นท่ายืนนะคะทุกคนยืนขึ้นนะคะ มือทั้งสองข้างนะคะ อยู่ทางด้านหน้า หายใจเข้าพร้อมกับวาดแขนไปด้านบนนะคะ แล้วประสานมือนะคะ ดันขึ้น พร้อมหายใจออก ช้าๆ วาดแขนไปด้านหลังนะคะ แล้วเอาแขนทั้งสองข้าง เอากำมือนะคะ อยู่บริเวณบั้นเอวนะคะ พร้อมกันอีกครั้งนะคะ หายใจเข้าค่ะ 1 2 3 4 ประสานมือด้านบนนะคะ หายใจออกค่ะ 1 2 3 4 แล้วประกบมือเป็นกำปั้น ไปที่บั้นเอวนะคะ พร้อมกันอีกครั้งนะคะ หายใจเข้านะคะ 1 2 3 4 ประกบมือด้านบนค่ะ หายใจออกค่ะ 1 2 3 4 กำปั้นที่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะกำปั้นไว้ที่บั้นเอวแบบนี้ค่ะ นะคะทำพร้อมกันอีกครั้งนะคะ หายใจเข้านะคะ 1 2 3 4 ประกบมือด้านบน หายใจออกค่ะ 1 2 3 4 และกำปั้นไว้ที่บั้นเอวค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตทั่วร่างกาย รวมถึงการบริหารกระบังลมด้วยทำ 5-10 ครั้งนะคะ ต่อเซตวันละ 1-2 เซตนะคะ เดี๋ยวจะไปบริหารกระบังลมให้ดี เราก็ต้องทำท่านี้ทุกวันค่ะ ท่าที่ 4 นะคะ ชื่อว่าท่านอนหงายผายปอดค่ะ เป็นท่าฤาษีดัดตนนะคะ ทุกท่านอาจจะต้องมีเบาะนะคะ บางๆปูไว้ก่อน แล้วก็นอนหงายนะคะ นอนหงายลงนอนราบกับพื้นเลยนะคะ แล้วก็วางมือแนบลำตัวนะคะ พร้อมหายใจเข้ากับยกมือนะคะ ขึ้นไปทางศีรษะ แล้วกลั้นลมหายใจ 1 2 3 หายใจออกพร้อมวาดลงมา อีกครั้งนะคะ นอนราบกับพื้น มือวางแนบลำตัวด้านข้างนะคะ หายใจเข้าช้าๆ ยกขึ้นนะคะ ไปทางศีรษะ พร้อมกับกลั้นลมหายใจ 1 2 3 4 และหายใจออกช้าๆ พร้อมวาดมือลงมาแนบลำตัวค่ะ ท่านี้นะคะควรทำ 5-10 ครั้งต่อเซต วันละ 1-2 เซตค่ะ ช่วยในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อชายโครง การยืดกล้ามเนื้อกระบังลมนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอดเช่นกันค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับท่ากายบริหารเพื่อปอด 4 ท่าง่ายๆ ทำตามได้ทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะ 5-10 ครั้งต่อเซต วันละ 1-2 เซตเท่านั้น สำคัญทริคง่ายๆค่ะ เรื่องของการหายใจ หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆนะคะ ถ้ากายบริหารถ้าใครรู้สึกเหนื่อย หรือว่ารู้สึกอยากจะไออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พักก่อนได้นะคะ เพื่อดูแลปอดเพื่อสุขภาพของเราที่ดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ ที่ Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรและอภัยภูเบศร YouTube Channel ค่ะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย